ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP
สวัสดีครับ ผมชื่อซีนะครับ เป็นเจ้าของร้านลองนัวครับ ทางร้านเราเปิดบริการมาแล้ว สอง ปีครึ่งครับผม สำหรับใครที่ไม่เคยมาทานร้านนี้ เรามีเมนูแนะนำคือตำลองนัว จะมีแคบหมู ปลากรอบ เส้นหมี่ เป็นส้มตำปลาร้าครับผม เมนูถัดไปเป็นเมนูลาบทอดนะครับ แล้วก็ตำถาดกุ้งเผาครับ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาทานมาก ทางร้านเราก็มีอาหารจานเดียวครับ จะแนะนำเป็นข้าวคลุกกะปิ ผัดกะเพรา หรือว่าจะสั่งบริการ Delivery กลับบ้านได้ครับผม เป็นกล่องอาหารมีฝาปิดสนิท สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้
อยากทานอาหารอีสานนะครับบรรยากาศดีๆนะครับแล้วก็มีเมนูหลากหลายให้เลือกนะครับคุณผู้ชมลองจำชื่อไว้ลองนัวนะครับร้านอยู่ตรงไหนฮะ
ทางร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งตรงข้ามโรงเรียนโยธินบูรณะเลยครับ เป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาครับ เปิดบริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สองทุ่มครับ หยุดเดือนละหนึ่งวัน ทางร้านเราจะแจ้งให้ทราบในหน้าเพจ Facebook ครับ
ครับผมวันนี้เรามีกล่องอาหารจาก EPP นะครับคุณผู้ชมสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับให้ทางร้านไว้ใช้ Delivery หนึ่งชุดด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ